สวัสดีค่ะ เกษตรพอกะเทินพิกุล Channel สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ หน้า อ่าหน้าเขาเหี่ยของเฮาค่ะ สิพามาเกี่ยวข้าว กะ หน้าข้างๆเพิ่นเกี่ยวเบิดแล้วบัดทีนี้เขาเริ่มฤดูนี้เขาสิปล่อยงัวเนาะพี่น้องมันก็เหลือแต่หน้าเฮาหน้า แปลงน้อยของเฮานี่แหละ ก็เลยต้องฟ้าวมาเกี่ยวค่ะ ก่อนดีมันสิแก่แฮงมันสิหักคอห่วงนำ เว้าถึงเรื่อง เกี่ยวข้าวก็คิดถึงสมัยน้อยๆเด้อพี่น้อง สมัยตอนอยู่ป.ห้า ป.หกนี่มั้งจำได้ เคยไปรับจ้างเกี่ยวข้าวค่ะค่าแรงตอนนั้น มื้อละแปดสิบบาทค่ะจำได้เลย ไปกับแม่ แม่ไปรับจ้างก็ไปนำแม่ เกิดทันอยู่ค่ะทันค่าแรง ค่าแรงอ่าแปดสิบบาทอยู่ค่ะสมัยนั้น เพราะว่า ทุกมื้อนี้ข้อยก็อายุสิสี่สิบแล้วเนาะค่ะ <laughs> เป็นอาชีพ โอ้ยสมัยนั้นป.ห้า ป.หกนี่คือเฮ็ดหยังได้แล้วเด้อค่ะกับข้าวกับน้ำนี่ สามารถเฮ็ดแทนพ่อแม่ได้เบิดแล้ว ยุคก่อนเนาะ เออยุคสมัย มัน มันก็บ่คือกันสมัยนั้นกับสมัยนี้ <laughs> โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยขากล้องก็สั่นแน่ อ่า พุ่นเขาเกี่ยวกันเบิด แปลงหนึ่งที่ว่าอยู่ไร่พุ่นเกี่ยวมื้อวานนี่เด้อค่ะ เกี่ยวแล้วเกี่ยวมื้อวาน เอาไปตากไว้อยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ตีดอก อืม เดี๋ยวสิพามาชม บรรยากาศสิเกี่ยวไร่นี่ค่ะบัดเทื่อนี้ หลังจากที่พายุเข้ามาหลายมื้อมื้อนี้อากาศร้อนค่ะมีแดด เอามาลงมือกัน บ่ได้เกี่ยวมาหลายปีแล้วค่ะ ยุงก็หลายพี่น้อง อื้อหือ อ่ะตอนนี้เฮาก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเด้อค่ะ ข้าวเหี่ยของเฮา ข้าวออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเฮา เกี่ยวไว้ก่อน เดี๋ยว มันบ่ายสองแล้วค่ะ หิวข้าวบัดเทื่อนี้เดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อนค่อยสิมาเก็บพรข้าวต้อมข้าวว่าสิได้หลายปานใด นี่ค่ะพี่น้องข้าวพันธุ์ที่เฮาเก็บได้ แปลงนี้ รู้สึกว่าหลายหลายกว่าอันแปลงที่เกี่ยวไปมื้อวานเด้ค่ะ เบาๆเบาๆ ผลผลิต เดี๋ยวจะเอาไปตากค่ะวันนี้
โอ้ยถ้าถูกว่ารู้จักดอก
นี่ เบิ้งนะคะ เบิ้งเด้อค่ะเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ งามบ่ค่ะเม็ดเขาเม็ดเขาเหี่ยค่ะ
ฮ้อนเออ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
นี่นะให้พ่อเฮ็ด
เขาเหี่ยไปจังได
วันเลยปีหน้ามึงนั่นน่ะ
เบิ่งเม็ดไปหยัง
บ่อันบ่นี่ ตาสิเชิงสองนั่นแหละ
นี่ค่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้มัน ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็
สุดยอดอีหลี
สิให้เราอันดันดันขึ้นมา
อันนี้ที่ว่าตะกร้าสองไฮค่ะอันนี้อันนี้ไฮหนึ่งที่เกี่ยวหมู่บ้าน
ก็เฮ็ด บ่ก็สิปลูกอยู่บักอันไผ่แต่ว่าหั่นนั่น
ไฮนี้เกี่ยวหมู่บ้านค่ะ
ต่างอยู่อ๋อคือว่าปลูกทั้งช่องโน่นน่ะมันมันสิงาม
ก็ดันก็พี่แหน่เก่าขึ้นมาบ่ไถไว้นะ
งามอีหลีค่ะ โอ้ ย เลิศ
ตอนไถไปตอนจะทางของลุมลุมลุมกันนั่นเนาะ
ว่าเม็ดเขาจะได้งามแท้นะเออ
เออ ขนาดเม็ดเขาเหี่ยเนาะ
เป็นสีว่า
นี่ค่ะ ตากเรียบร้อย ก็รอให้แห้งจักหน่อย จักแดดช่วงนี้แดดดีค่ะ พายุก็หายแล้ว อันเกี่ยวมามื้อนี้ค่ะ เกี่ยวมามื้อนี้ อันนี้เกี่ยวมื้อวาน นี่ผลงานข้าวเขาออร์แกนิก ออร์แกนิกอีหลีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ บ่ได้บ่ได้ปลูก บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังทั้งนั้น งามคักอีหลีค่ะ เดี๋ยวให้แห้งแล้วเราก็สิมาตีเอาค่ะ หลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง สำหรับสำหรับเขาเหี่ยเนาะก็ถือว่าหลายอยู่เขาเหี่ยเขาที่เกิดเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวถ้าพบพ้อกันในคลิปหน้า สิตีเขาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งว่าสิได้หลายขนาดใด พบพ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ